ก่อนดูคุยแซ่บโชว์อย่าลืมกด
Subscribe และกดกระดิ่ง
จะได้ไม่พลาดความแซ่บค่ะ
เก็บดอกไม้ที่เขาให้ไว้เพื่ออะไรเมื่อตอนนี้เราคงไม่อาจย้อนกลับมาก็พอรู้ว่าการกระทำมันไม่มีความหมายแต่ความรักมันยังอยู่เหนือเหตุผลอยากจะไม่รักเธออยากจะไม่สนเธอติดแค่เพียงฉันนั้นยังมีเธออยู่ในใจอยากจะไม่สนใจอยากจะไม่เสียใจติดแค่เพียงฉันนั้นยังรักเธอมากเกินไปติดแค่ฉันยังรักเธอ No. Can get you out of my head, Can get you out of my mind. รู้ว่าฉันควรจะทำใจปล่อยเธอไปกับความฝันในความหลังแต่เธอก็ยังอยู่ตรงนี้ที่เดิมที่มีในหัวใจต้องพยายามอีกสักเท่าไรจะลบลืมเธอหมดไปก็พอรู้ว่าการกระทำมันไม่มีความหมายแต่ความรักมันยังอยู่เหนือเหตุผลอยากจะไม่รักเธออยากจะไม่สนเธอติดแค่เพียงฉันนั้นยังมีเธออยู่ในใจอยากจะไม่สนใจอยากจะไม่เสียใจติดแค่เพียงฉันนั้นยังรักเธอมากเกินไปติดแค่ฉันยังรักเธอคิดถึงเธอคิดถึงเธออยู่อย่างนี้คิดถึงเธอคิดถึงเธอรู้บ้างไหมคิดถึงเธอคิดถึงเธอกลับมาได้ไหมคิดถึงเธอแต่ก็รู้ว่าไม่มีทาง ขอบคุณค่ะ
เพราะมาก
จังเลยอ่ะขอต้อนรับน้องมารีน่านะคะ
เพลงที่ อ่าสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัส
ะ
ะสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
เพลงที่จบลงไปชื่อเพลงว่า
ติดค่ะ
ติดนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวต้องขอบคุณนักดนตรีด้วยนะคะ
ขอบคุณ สวัสดี
ขอบพระคุณค
กีตาร์ของเรา
ขอบคุณค่ะ
่ะ
แล้วเพลงติดนี่คือ
ค่ะ
Stuck
Stuck ใช่ค่ะ ก็คือติดอยู่กับช่วงเวลาเดิม ติดอยู่กับความรู้สึกเดิม รู้หมดทุกอย่างว่าเราไม่ควรที่จะอยู่ตรงนี้ แต่ติดแค่ว่าเรารักเขามากเกินไปค่ะ
อ๋อเพราะมาก
เพราะมากๆเป็นแฟนคลับนะ เพราะชอบผู้หญิงเขาเท่คีย์ต่ำก็ถึง
เนาะ น่ารักจริง
คีย์สูงก็ได
ค่ะ
เขาดิฉันได้ยินเขาร้องหามเขาร้องได้ด้วยอ่ะ
้ เป็นเพลงที่ติดหูรอบเดียวก็ฟัง
จริงเหรอคะโอ้ยขอบคุณ
เขาร้องตามได้ด้วยอ่ะ
ร้องตามได้ แต่อย่าเพิ่งไปเรื่องเพลงเยอะแยะเลยมันมีคำถามที่พี่หนิงอยากถามน้องเขา
ค่ะ
แกโยนให้ฉันทันทีชมพู่
ถามเลยแม
ถามเลยดีกว่าก่อนหน้านี้
่
ค่ะ
มันมีข่าวแบบเยอะแยะมากมายที่ออกมาเขียนแล้วก็ตั้งแต่เป็นอักษรย่อจนเขาบอกว่าเป็นน้องว่าเหมือนไปแอบมีใจให้กับคุณพี่เขย
ค่ะ อืม
อืม
อ๋อมันออกมาได้ยังไงค่ะแบบนี้
หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน หนูอ่านเนี่ยหนูยังไม่ได้แบบว่ารู้สึกถึงตัวเองเลยก็เลยงงว่าอ้าวทำไมเขาอ่านแล้วถึงคิดถึงเราใช่ค่ะ
คิดถึงเป็นเรา
คือมันเป็นอะไรที่ไม่ไม่ไม่ได้มีที่มาที่ไปเราเลยไม่รู้ว่าเราควรจะทำตัวยังไงเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
เออ
ก็เลย
แล้วพอคนมามองว่าเป็นเราอย่างเงี้ยรู้สึกไงบ้างไหม
อืม
หนู หนูงงนะคะถ้าถ้า
อือหือ
อืม
พูดตามความจริงแต่เราดีใจอย่างหนึ่งที่เราเข้าไปอ่านคอมเมนต์บ้างอะไรเงี้ยค่ะ
อือหือ
แล้วทุกคนแบบว่ามีสติในการเสพข่าวคือเราอะ
เออ
ค่ะ
ดีใจที่ทุกคนแบบว่าออกมาปกป้องเราทั้งๆที่เราไม่ได้ออกมาพูดอะไรด้วยซ้ำต้องขอบคุณทุกคนมากจริงๆค่ะ
โอ
อืมอ่า
เออ้
นะก็มีสติในการ
เป็นว่าจบไป
จบไป
ค่ะ
เสพค่ะเพราะว่าเราว่าคนอาจจะมองว่าตอนนั้นมีทำเพลงคู่กัน
จบไป
ใช
ไง ใน เอ็ม วี อาจจะดูสนิทสนมอาจจะคิดไปไกล
่ อาจจะอย่างนั้นหรือเปล่า
แต่จริงๆก็คือพี่น้องนั่นแหละ
แต่จริง ๆ เพลงมันก็เป็นปีแล้วนะคะ ก็เลยงงว่า
เนาะ
อ้าว หนูไปทำอะไร
เออ
ไม่เป็นไรเพราะดังไงคนก็เลยแบบว่าเนาะคิดไปนู่นไปนี่ไปนั่นมาพูด
ดังไง ดังไง
ใช่
ถึงเรื่องเพลงต่อดีกว่ามารีน่า
ค่ะ
ค่ะ
ปกติเวลาเวลามีเพลงออกมาเนี่ยก็จะมีส่วนในการแต่งเนื้อร้องอะไรอย่างนี้ด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็มีส่วนทุกอย่างเลยค่ะ ตั้งแต่เรื่องราว เมโลดี้ ดนตรี แล้วก็เนื้อร้องด้วยค่ะ
อือหือ
อย่างเพลงนี้เพลงติดเห็นบอกว่าก็มาจากชีวิตของตัวเอง
ค่ะ
เอ๊ยยังไงอะตอนนี้เราก็มีความรักไม่ใช่เหรอทำไมเราไปติดอะไรกับเก่าๆล่ะ
จริงเหรอ จริงเหรอ
คือมันก็เป็นเหตุการณ์ที่เราเคยรู้สึกค่ะ
จริงเหรอ
แล้วเราก็แบบว่าคิดว่าคนหลาย
ค่ะ
ๆ คนก็น่าจะเคยเจอสถานการณ์นี้ที่แบบว่าบางทีความรักเนี่ยมันอยู่เหนือเหตุผล เรามี logic ทุกอย่าง แต่ความรู้สึกของเรามันแบบว่ามันทำให้เราไปต่อไม่ได้
เออ
move on เป็นวงกลมก็เลยได้เพลงนี้ออกมาค่ะ
อื
เออแต่จริงเนอะมันเป็นเรื่องแบบความรักที่หลายๆคนพอเวลาแบบติดอยู่กับใครสักคนนึงมันก็จะเป็นแบบเนี้ย
ม move on ไม่ได้
move on ไม่ได้อ่ะติดตามฟังติดตามชม
อืม
เอ็ม วี ได้จากที่ไหนบ้างคะ
ค่ะ ก็สามารถที่จะดู เอ็ม วี นะคะทาง
ค่ะ
YouTube Channel Holy Fox ค่ะ ตอนนี้ เอ็ม วี เพิ่งปล่อยออกมาเลยค่ะ ก็อยากให้ลองได้ดูกันเพราะว่าตั้งใจมาก ๆ ค่ะ เรื่องนี้ เอ็ม วี นี้ไม่ได้มีเรื่องเส้นเรื่องอะไรนะคะ แต่ว่าทุกอย่างแบบ symbolic เราตั้งใจมาก ๆ ค่ะ อยากให้ลองดูกันค่ะ
อ่าหรือว่าติดตามความเคลื่อนไหวนะคะได้ที่
ค่ะ
Facebook Fanpage Holy Fox ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อ่า
ก็ถือว่ารายการเราก็โชคดีนะมีผู้หญิงเท่ผู้หญิง
หนา
เนาะ
น่ารักคนนี้นะคะมาพูดคุยกับเราซึ่งวันนี้จะมีอีกบทเพลงหนึ่งมาร้องให้เราฟังด้วยงั้นเดี๋ยวเราลา
ใช่
กันไปกับเพลงของมารีน่าอีกเพลงหนึ่งละกันนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณที่เปิดมาดูเรานะคะ วันนี้ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะสวัสดีค่
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
ะ
เป็นสาวเท่ค่ะตัวแล้ว
เชิญมารีน่าร้องเพลงเลยค่ะ
อยากจะไม่สนเธอ ติดแค่เพียงฉัน นั้นยังมีเธออยู่ในใจ อยากจะไม่สนใจ อยากจะไม่เสียใจ ติดแค่
ดูรายการคุยแซบโชว์จบแล้ว อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ